<laughs> เป็นไงบ้างไม่เริ่มช่วงนี้กับการทำงาน
นี่เหรอถ่ายซีรีส์ค่ะ
อ่า
ออกกองใช่ค่ะ
ออกกอง
ช่วงนี้หนูก็ทำงานเกือบทุกวันเลยเดือนนี้
อืม
งานเขาเยอะ
จริงๆเดือนนี้ก็คือได้หยุดแค่2 วันแต่เหมือนไม่ได้หยุดเพราะว่าต้องซ่อมงานเหมือนกัน
อืม มันเริ่มเป็นไงบ้างกับการ
ใช่ แล้วก
ต้องก็ลับมาวนลูปอีกครั้งในชีวิตกับการทำงาน
ใช่ใช่ออกกองก็สนุกค่ะเฮฮาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ได้เพิ่งเปิดกล้องไปได้ไม่นานค่ะก็คิดว่า
อืม
น่าจะได้ดูภายในปีนี้
ใช่คิด
ใช่กับคุณ
อืม
ว่า
วาลานชา
อืม แต่ว่าเรื่องนี้มันมีบทบาทอะไรที่ต้องพลิกที่จะต่างจาก มิ้ลค์ - เลิฟ ที่เราเคยเห็นมาก่อนหน้านี้ไหม
โอ้จริงๆต่างมากเลยนะด้วยอายุมันหนูเล่นในให้สมวัยของตัวเองจริงๆแล้วรอบนี้แล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
อืม อืม
อาจจะมีความนิ่งมากขึ้นซึ่งยากมากที่หนูต้องคีปตัวเองให้นิ่งๆต้องมีสติ
ซึ่ง
คือ
ซึ่งมิวไม่นิ่งเหรอ
พยายามแล้วค่ะ
พยายาม
<laughs>
ใช่
อ่ะเลิฟอ่ะลูก
ของเลิฟถือว่าเป็นเรื่องแรกที่เรียนจบจากมหาลัยแล้ว
อ๋อ
อ๋อโตขึ้นเหมือน
ทั้งทีอะไรอย่างเงี้ย
ได้ออก
กัน
ใช่
จากมหาลัยแล้ว
ใช่อยู่ในวัยทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆแล้วก็เป็นสาวปั่นจักรยานอีกแล้วที่มิวสอน
เออ
ครั้งเรื่องที่แล้วมอเตอร์ไซค์เรื่องนี้ปั่นจักรยาน
พยายามเออ
เขา challenge ตลอด
เออ
challenge มากแต่ยังไม่เคยลองปั่นจริง
เออ เออ
อาจจะได้แผล
เออเออเราจะเตรียมตัวเตรียมใจยังไงถ้าเกิดไม่เคยปั่นมาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย
ที่ว่า ต้องมี
ตัวช่วย
ต้องมี
อ่าพี่มิวช่วยได้ไหมพี่มิวช่วยได้ไหม
หนูไม่ทำอะไรเลยถ้าเมื่อไหร่จะล้มหนูกลางขาเท่านั้น
อ๋อ
อ๋อใครเอามา
เออ เออหนูว่าหนูรอด
หนึ่ง
แล้ว
ฝากชีวิตไว้
ช่วยจับ
กับพี่มิว
มิว
ถ้าเกิดมีแผล
<laughs> ไม่ได้ฝากไว้ที่เลิฟเหรอ
เดี๋ยวนะไม่
พี่มิว
อ๋อ
เออ
เฮ้ยแต่ว่าถ้าเลิฟบังคับไปชนก็
ไม่แต่หนูว่า
เออ
อ๋อ
เก่งนะ
เออ
หนูว่าเก่งเขามีไหวพริบ
เออ
เรียนรู้ตลอดเวลา
อ๋อ
เออ
เฮ้ยจักรยานครั้งแรกในชีวิตด้วยเหรอ
ไม่คือเลิฟว่าปั่นได้แต่ปั่นแล้วมีคนซ้อนแล้วคันใหญ่มาก
อ๋อ อ๋
เออ
แล้วคนที่ซ้อนตัวใหญ่มาก
อ
เออ
เอา
หนู
คือแบบด้วยความที่ตอนเด็กๆเราก็เคยปั่นที่แบบน้องสาวน้องชายนั่งอะไรอย่างเงี้ยก็ตัวเล็กๆก็คือสบาย
เออ เออ อ่า
เออ
ใช่แล้วอันนี้คือแบบมันคือจักรยานจ่ายตลาดอ่ะ
ฮะ
อ่าอ่า
อ๋อ
ใช่
โอ้
คันใหญ่กว่า
มันคันใหญ่ๆเลย
เออ
ล้อใหญ่มากล้อใหญ่กว่าตัวน้องเลิฟอีกอะ
โอ้โห
โอ้โห
ฮูลาฮูปได้เลย
หนูไม่ได้พูดมั่วนะเดี๋ยวไปดู
แล้ว ไม่ไปดูเออ
ใหญ่จริง
เรื่องจริงค่ะ
แล้วท่านที่ถนนที่ปั่นมันเป็นยังไงในชุมชนเลยหรือเป็นแบบไม่มีคนไม่มีอะไร
ก็พี่เขาก็น่าจะช่วยกันคนให้อะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า ทั้งกองลุ้นไหมฮะเวลาเราเข้าฉาก
โอ้ทั้งกองเลยค่ะทั้งกองมานั่งอยู่หน้ามอว่าเราจะล้มหรือเปล่าเลย
เดี๋ยวว่าแต่ทางกองคนสอนด้วยค่ะ
ๆคนจองก็ คนจองก็ลุ้น
คนสอนก็รู้
เอออ่ะใกล้ๆหรือยังกับโปรเจกต์นี้
เออ ใกล้แล้วเริ่มในปีนี้ได้ดูใช่ไหม
ใช่แล้วเนาะเพราะว่าเพิ่งเปิดกล้องไปประมาณ 2-3 คิว
เปิด
ใช่เปิดได้2-3
อ่า
คิวแล้วแต่ว่า
แต่ว่าปีนี้นะ
ภายในปีนี้ค่ะแต่ว่าช่วงเดือนอะไรเงี้ยอาจจะยังไม่ทราบแน่นอนอะไรเงี้ย
เออ 2-3 คิวที่เปิดมามันเข้าที่หรือยังฮะกับการที่จะต้องกลับมา บทมีการพลิกบทบาทการทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
ร่วมกัน
จริงๆเราก็มีการเวิร์กช็อปก่อนอยู่แล้วอะไรเงี้ยจริงๆเราก็รู้จักตัวละครแล้วก็แบบเหมือนรู้จักตัวละครสนิทกับตัวละครไปเรื่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เราว่าเป็นทรายที่ดีตั้งแต่คิวแรก
อืม
ของหนูเองก็คือเหมือนแบบพยายามทำความเข้าใจกับตัวละครแต่ดีมากทีมงานหรือว่าพี่ผู้กำกับเขาก็ช่วยหนูตลอดอะไรอย่างเงี้ยช่วย
อ่า อ่า
work ว่าไปในทิศทางทิศไหนหรือว่าลองทำให้เขาดู
อ่า
improvise หรือว่าเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดูตลอดค่ะใส่ใจ
เวลาเรา improvise ไปเขาซื้อไหมเวลาเราขายไปเขาซื้อไหม
ค่อนข้างที่จะซื้ออยู่
โอ้
เออ แต่
แต่อะไร
แต่ว่าเขาบอกว่านิ่งอีกนิดนึง
ไม่แล้วเวลาอินพไว้นัดกันมั้ย
เออ เออนะเออแล้วกันไหม
เราไม่ค่อยนะ
ไม่ค่อยนะใช่
ส่วนใหญ่จะมองกันว่าต่อไปพูดเลยนะ
โอ้
อ่า
ไม่แต่ว่าเราก็จะแบบ ใช้ไหวพริบไงว่าแบบ
อ่
อ่า
เราจะตอบอะไรอะไร
า
อ่
อย่างเงี้ยบางทีมันแบบความ
เราใช้ sense
feeling มันมาเองที่ตอบ
อ่า อ่าพอทำงานกันเนี่ยเราก็มองตาเราก็รู้ใจกันเลยนะว่าเอ้ยจังหวะนี้มันต้องมาแน่อะไรเงี้ย
มีอยู่จังหวะหนึ่งที่
เออ
เออ
ว่าจำไม่ได้เหมือนกันนะสิ
สะกิดละ
แล้วทำกันยังไง
แล้วก็
ยังไงก็
สะกิดละ
พูดไปก่อนเดี๋ยวผู้กำกับบอกว่าผิดเดี๋ยวเขาวอมาเอง
ส่วนใหญ่เป็นใคร
ส่วนใหญ่เหรอคะ
เป็นใคร
น่าจะเป็นพี่มิวนะ
อยู่แล้วตำแหน่งนี้มอบให้หนูคนเดียว
หรอ แล้วเลิฟช่วยไหม
หนูคะหนูก็จะพูดหัวต่อให้ว่าคุณมิวต้องพูดเรื่องอะไรต่ออะไร
เวลา
อ่า
อย่างเงี้ยถ้าจำไม่ได้ก็
ปล่อยตามใจ
พี่คะ
ไม่ใช่
อะไรนะต่อไปอะไรนะ
อ๋อ
อ่ะนอกจากงานซีรีส์แล้วยังมีงาน fan meet อีกที่เราหมุนข้างๆอยู่บ้างไหมที่จะต้องไปทำ
มีค่ะเสาร์นี้เราก็บินกันแล้ว
อ่า
ใช่แฟนมีตที่ฮ่องกง
อ่า
ใช่ใช่ค่ะก็ไปหลายๆที่เลยจริงๆก็
อืม
มีอีกหลายๆงานที่อาจจะยังไม่ได้ประกาศไป
อ่าฮะ
สังเกตดีๆตาเขาจะกระตุก
อ่าฮะ
เดี๋ยวรูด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 
เดี๋ยวโหลดไงพี่เจ้าอยู่นี่
ไม่ไปกับอ๋อ
อ๋อ
เฮ้ยพี่เจ้าอยู่นี่
มีคนจับตามองอยู่
จับตามอง
แม่หนูกลับจับมือตัวเองนิ่งค่ะ
พูดเล่นเยอะพูดเล่นไม่ประกาศไปแล้ว
เออ
แล้วก็เหมือนเดือน6มันจะมีคอนเสิร์ต
ใช่มีคอนเสิร์ตใหญ่รวมสาวนะคะ
อ่า
อ่า
สาวๆหลายคนสาวชาวข้าง
เออ
วันนี้ประกาศไปแล้วก็ได้
อ่าเตรียมพร้อมยังครับ
อ่า จะ พร้อมยังไงคู่เรา
โอ้ตอนนี้ยังเตรียมพร้อมกับซีรีส์อยู่เลย
อ่า
น่าจะแบบว่าเดือน4เดือน5อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไงเราก็มีการเรียนร้องเรียนเต้นกันเรื่อยๆอยู่
อ่า
โอ้ยแต่เรื่องร้องเรื่องเต้นคู่เราก็
อ่า เออ
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
มันน่าจะอยู่ตัวอยู่ แล้ว
number one
ทำแล้ว
<laughs>
<laughs> ร่างกายสัมพันธ์กับจังหวะอยู่แล้ว
เออ เออ
ร่างกายไม่ค่อยคุยกันเท่าไหร่
<laughs>
ไม่แต่ดูจากแฟนเดย์ที่ผ่านมา
เออ
เออ
ว่าไม่ได้นะคะคนนี้นะเอวเขา
ใช่ไหมล่ะ
เออเออใช่เออ
หวานมาก
เอวว
<laughs>
ได้นะแหละ
เออ
เออ
แต่มันก็จะสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ต้องฝึกซ้อม
เรื่อยๆ
เออ
ต้องให้เวลาตัวเองก่อน
อืม
เอาฝากด้วยฝากแฟนๆลูก
อ่ะงั้นฝากผลงานฝากอะไรติดตามกันลูก
ค่ะก็เร็วๆนี้ค่ะฝากคุณวานร้านชำแล้วก็ไม่แน่ใจว่าปีนี้หรือปีหน้าฝากโดมด้วยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะเดือน6นี้อาจจะมีแบบเริ่มจำหน่ายแล้วมั้งบัตร
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าแน่ๆคือวันที่
ใช่แบบคอนเสิร์ตแบบลอง
ผม
คอนเสิร์ตอเมริกาไปแล้ว
อ๋อใช่ใช่แล้วก็เร็วๆนี้เราก็จะมีแบบบินไปแต่ละที่ค่ะแล้วก็อาจจะมีอีเวนต์อีกมากมายที่ให้ติดตามนะคะเป็นยังไงก็อย่าลืมนะคะ วันนี้ไปช็อปกันนะคะ ใครที่ยังไม่ได้จ่ายภาษีอันนี้สามารถลดหย่อนได้จริงๆ ซึ่งหนูและหนึ่งในนั้นเดี๋ยวต้องไปช็อปละ
เออ
อ่า
เราครบไปตั้งแต่วันแรกแล้ว
อ่ะฝากงานให้เขา
อ่ะ ฝากงานนะคะเมื่อกี้ขอพูดต่อ
อ่า อ่า
Lush Blossom นะคะ จะบอกว่าเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่มากๆ เพราะว่ารวมสาว
ลืมเรื่องมันลืม
สาวๆเยอะมากๆหลายๆ
หลายๆคน
เออ
คนอาจจะแบบมี line up ใหม่ๆ ที่ยังไม่รู้
อ่า
อ่ะอยากอ่ะใครที่สนใจอ่ะ SHISEIDO มา
อ่ะ ยังไงนะ
อ่า
SHISEIDO ไงชวน
โอเค
อ่า SHISEIDO
มา
ได้
SHISEIDO ด้วยฝาก SHISEIDO ด้วย
โอเคโอเค วันนี้เขามีทั้ง 11 แบรนด์ที่ดังแบบระดับโลกเลยที่แบบให้ทุกคนได้ไปลองกัน
แฟนอ่า
ใครที่ยังแบบไม่เคยลองใช้ลองเปิดใจดูนะคะ
เออ
เพราะว่าหนูก็ใช้มาหลายตัวแล้วเหมือนกันรู้สึกชอบมากๆ แล้วก็รอบนี้เหมือนมันคุ้มมากๆ มีโปรโมชั่นที่แบบ
ใช่
ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ ก็ ฝากด้วยนะคะ แบรนด์นี้
อ่า
เยอะมากๆจริงๆ ครบองค์ประกอบมากๆเลยค่ะฝากด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะพี่ดูแล้วเวลา
เรียบร้อยสะอาด
improvise แล้วไม่ได้มองนะ
เป็นแบบนี้นี่เอง
ได้เห็นจังว่าเพลงถึงชื่อว่าช็อตฟิว
ก็เป็นแบบนี้นี่เอง อยู่ว่า
ชัดเลย
ชัดเลย
มาเริ่ม SHISEIDO ได้ไหมเมื่อกี้ยังพูด Lush Blossom อยู่เลย
กำลังว่างอยู่
ไม่เมื่อกี้หนูว่าฝากขายของหน่อย
อ่า
ว่าซ้ำหนู
ไม่เมื่อกี้ยังพูดไม่จบไง
โอเคโอเคขอโทษขอโทษขอโทษ
อ่าได้ เออ
ได้ เดี๋ยวนะคะ
Welcome to Star Society.